ทุกท่านคงเห็นภาพที่แสดงอยู่นี้ที่หน้าจอณตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายความหมายของภาพนี้ก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับ ความหมายของภาพนี้ก็คือเราจะเห็นได้ว่าใน1อีเมลนั้นสามารถใช้ในการสร้าง Autodesk Account ได้1 Account และใน1 Account นะครับสามารถ login ใช้งานได้3อุปกรณ์หรือ3 device นั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอชี้แจงนิดนึงคือ Autodesk เนี่ยขออนุญาตก็จริงให้ติดตั้งโปรแกรมได้3เครื่องหรือ3 device แต่ใช้งานได้แค่1ครั้งต่อ1 Account นะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าติดตั้ง3เครื่องไม่ใช่ว่า1 Account เนี่ย ออนไลน์ทั้งหมด3เครื่องพร้อมกันได้เลยอันนี้ไม่ใช่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาถึงหน้าต่างการสร้าง Autodesk Account กันหลายๆคนเคยสร้างหรือเคยแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่เคย เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาอธิบายให้เข้าใจกัน ผมเข้าใจว่าในแต่ละคนเนี่ยเคยเข้าหน้าต่างของ Autodesk Account แล้ววิธีการสมัครโอเคไม่ยากถ้าเรา search ใน Google เนี่ยเราก็พิมพ์ไปเลยว่า Autodesk Account ก็ได้ แต่อันนี้ต้องระวังนิดนึงเรื่องของการกดลิงก์ผิดนะครับ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เข้าเป็น accounts.autodesk.com อย่าลืมว่า account เนี่ยมี s ด้วยนะครับ จะเห็นได้จากในภาพที่ผมขึ้นนะตอนนี้เลย เอาที่เราสะดวกครับจะพิมพ์ก็ได้หรือค้นหาจาก Google ก็ได้ขออย่างเดียวอย่ากดผิดลิงก์ก็พอครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยจะเป็น หน้าต่างที่ให้เราเลือกในกรณีที่ท่านมี Account อยู่แล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็จะใช้คำว่า sign in เนาะแต่ถ้าสมมติใครที่ยังไม่มีครับเราจะใช้คำว่า click account เพื่อทำการ create account ขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้เนี่ยเป็นหน้าต่างที่ใช้ในการ ยืนยันตัวตนใส่ข้อมูล ตรงนี้เนี่ยตรง คำว่า first name last name จะใช้เป็นภาษาไทยก็ได้ แต่ในที่นี้ผมใช้ภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะถือว่าเป็นภาษาสากลแล้วกันจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ถ้าเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยใส่อีเมลยืนยัน create password เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราแค่ติ๊กยอมรับแล้วก็ คลิก account ต่อได้เลย ตรงนี้นะจริงๆหลายๆท่านอาจจะไม่ได้อ่านกันจริงๆมันเป็นข้อตกลงว่าเกณฑ์ Autodesk อาจจะมีการส่งอีเมลเรื่องของ Marketing หรืออีเมลแจ้งเตือนต่างๆเข้าหาเราถ้าเรายอมรับหรือต้องการใช้งานยังไงเขาก็บังคับให้เรากดอยู่แล้วเราก็ติ๊กแล้วก็กด done ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการสร้าง Autodesk Account เนี่ย ถ้าเราไม่ verify ที่อีเมลเนี่ย เราสร้างไปก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมเจอเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเราสร้างเราคิดว่าเสร็จละแต่ step ต่อมาคือเราจะต้องทำการ verify อีเมลด้วยนะครับ ยืนยันว่าโอเคอีเมลที่เราใช้ในการสมัครเนี่ย เราเต็มใจแล้วเราตั้งใจจริงๆที่จะใช้งานเราแค่กด verify email พอเรากดเสร็จปุ๊บระบบของ Autodesk ครับ จะเปิดหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์ให้เราลอง sign in แล้วก็ใส่ password ดูว่าที่เราสมัครไปเนี่ยมันเข้าใช้งานได้จริงไหม ใส่อีเมลเสร็จปุ๊บใส่ password มาถึงหน้าต่างเนี่ยผมอยากให้เลือกเป็น remind me later ไว้ก่อน เดี๋ยวเพราะอะไรเหรอ เพราะการสร้าง protection ของ account เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดตอนท้ายของวันนี้นะครับ ซึ่งจะมีตัวเลือกให้เราได้เรียนรู้อีก